สวัสดีครับ พบกับรายการหมาติดปีก วันนี้เราจะติดปีกไปที่ไหน ไปชมกันเลยครับ สนับสนุนโดย Iron Wood House Decor ของตกแต่งบ้านและเฟอร์นิเจอร์สไตล์มินิมอลมินิใจ ที่เข้ากันได้อย่างลงตัวกับบ้านของคุณ มีเฟอร์นิเจอร์ให้คุณเลือกสรรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะกินข้าว เก้าอี้ โซฟา ชั้นวางโทรทัศน์ หรือแม้กระทั่งโต๊ะประชุมก็มีจำหน่าย นอกจากนี้ยังสามารถสั่งทำเฟอร์นิเจอร์ โดยสามารถออกแบบให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณได้อีกด้วย หากสนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ Facebook Instagram ของ Iron Wood House Decor ได้เลยครับ วันนี้เราเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรีกันครับ ออกเดินทางจากกรุงเทพ แปดโมงแล้วก็ถึงเมืองจันทร์ตอนเที่ยงพอดี และแน่นอนเราต้องหาของกิน ซึ่งช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้ เราก็ตรงไปที่โรงเจที่ศาลเจ้าเม่งหงีตั้วครับ โดยเราจอดรถที่โรงเรียนตังเอง ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้านะครับ หน้าศาลเจ้าก็จะมีอาหารเจขายมากมายเลย หิวข้าวเลยทีเดียว พอเข้ามาในศาลเจ้าป๊าก็ตรงไปที่โรงทานก่อนเลยอันดับแรก วันนี้กับข้าวโรงทานมีผัดซีอิ๊วผัดผักครับ แล้วก็ผักทอดกาน่าฉ่ายแล้วก็น้ำพริกเจ มื้อนี้ประทับใจเห็ดกับถั่วฝักยาวชุบแป้งทอดมาก ธรรมดาธรรมดาแต่อร่อยกินเพลินมากเลย
เต็มจานครับ มีชีวิตรอดไปอีกหนึ่งมื้อ
พออิ่มท้องอิ่มใจแล้ว เราก็ต้องไม่ลืมที่จะอิ่มบุญครับ เราก็ไปซื้อธูปเทียนที่จุดบริการแล้วเดินมาที่ทีกง เพื่อไหว้เทพยดาฟ้าดินก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งที่นี่มีเจ้าหน้าที่ช่วยให้ข้อมูลแล้วก็อำนวยความสะดวกให้เราดีมากๆเลยครับ เสร็จแล้วเราก็เดินเข้าไปไหว้ด้านในศาลเจ้า ซึ่งต้องบอกก่อนว่าผู้ที่จะเข้าไปไหว้ด้านในได้ จะต้องถือศีลกินเจ และแต่งชุดขาวเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ออกมาไหว้เจียวตี้กงเป็นอันเสร็จพิธีครับ แล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยนั่นคือไปเดินดูว่ามีอะไรน่ากินบ้างที่ตลาดด้านหน้าโรงเจ ไปกันเลย เฮ้ยนี่ขนมเปี๊ยะ เปี๊ยะ โอ้ ผัดต่างๆ อืม หมดแล้วหมดตลาด ยำ นี่ขาหมูเขาน่ากินอะไรเนี่ยเอ้ยซาลาเปานี่ไม่ใช่ขาหมู
เปลือกหรือถั่ว
เอาเอาเอาเผือก
เอากระหลับ
เอาเป็น
พ่อค้ารับไม่ได้
อย่างละลูกปะ
อะอย่างละ
ไอ้อย่างหนึ่ง
เหลียวอะไรเหลียว
เดี๋ยวอะไร ไม่เหมือนกันเลยดิ แล้วจะจำได้ไหม
เอ่อกระหล่ำมันจะสองจุด
กระหล่ำสองจุด
กระหล่ำสองจุดเผือกหนึ่งจุด
จำเอาเองนะ
แล้วก็ถั่วเนาะ ถั่วไม่มีจุด
ถั่วไม่มีจุด
แค่นี้เนาะสามลูก
นะก็ละ
เอาแล้วว่าสี่ลูก
สี่ลูกดิ
ฉันเอาเผือก
ห้าสิบจ้า
เอาเอาอีกสองไม้
อันนี้กล้วยอะไร
ข้าวเมาทอดค่ะข้างใน
กล้วยไข่กล้วยไข่
ใช่ลูกละสิบบาท เอาเอาแยกก็ได้ค่ะได้ค่ะ
เออกล้วยปิ้ง
ไม้ละเท่าไหร่คะสิบบาทค่ะสี่สิบ
มาแล้วครับเขาเดินไปถึงร้านไมโลของเขาแล้วฮะ
โบราณเจ
มีเหรอไมโลเจเหรอ
กาแฟโบราณเจหวานน้อยค่ะ กินอะไรดีอ่ะ ชาเขียวเจหวานน้อยค่ะยังมีน้ำอันนั้นอยู่เลยอ่ะเออมันใช่
โอ้ยโซดามะนาว
โอ้เป็นแบบใส่
นี่
กระสอบ
นี่โบราณ
โบราณเจ
โบราณเจ เป็นไงรสชาติโบราณเจ
ลองชิมดูก่อน
อืม
เยี่ยม
ใช้ได้ใช้ได้ เจ๋วเลยเจ๋วเลย
เจ้าเลย ได้อะไรมา
กินเจกับกล้วยเชื่อมค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยอร่อยจริงๆ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
กล้วยเชื่อมอ่ะ
อืม อีกคำดิ
มันแบบมันหนึบหนึบแล้วมันก็มีความหวานหวานไม่หวานมากอ่ะ
กล้วยเชื่อมมาเหรอ
อืม
อ๋อแต่มันไม่เหมือนที่อื่นสีหรือว่าตัว texture ก็น่าจะไม่เหมือน
อืม
กล้วยกล้วยต้มจุ่มน้ำเชื่อมเหรอ
อ่ะประมาณนั้นเหมือนเหมือนกล้วยต้มอ่ะเขาต้มมันเชื่อมเลย
อ๋อก็เป็นไปได้ปกติกล้วยเชื่อมก็คือกล้วยเอาไปต้มน้ำเชื่อมนั่นแหละ
มันจะแข็งอ่ะ
แต่อันนี้น้ำเชื่อมเป็นสูตรน้ำเชื่อม
เอออร่อยอร่อย อืมอืม
สูตรสูตรน้ำเชื่อม
ใช่เพราะว่าดูสีดูจากสีแล้วมันมีอะไรเม็ดๆอะไรงาหรืออะไรด้วยเนี่ย
กล้วยเชื่อมน้ำแดง
เฮ้ยไม่โฟกัสอ่า
เฮลบูบอยเนี่ยมันเป็นมันเป็นเจป่ะ
เจ
เจ
เจเหรอเออ
หลังจากที่ออกจากศาลเจ้าเม่งหงีตั้วแล้ว เราก็ไปกันต่อที่วัดเขตนาบุญญาราม ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากครับ โดยเราจอดรถที่จันทบุรีมัลติเพล็กซ์ค่าบริการ ยี่สิบ บาทเท่านั้น เดินเข้ามาก็เจอตลาดอีกแล้วครับ เล็งกันแล้วว่าจะกินอะไรกันอีกดี แต่ก่อนที่เราจะเดินตลาดเราต้องไปเพิ่มแต้มบุญรับสิริมงคลกันซะก่อน บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ อิ่มบุญกันแล้วก็ถึงเวลาหาของกินกันแล้วครับ ไปลุยกันเลย
ใช่ใช่ไงลองชิมนี้อร่อยไหม
อ่านแล้วเหรอ
กรอบกรอบ
กรอบกรอบ
กรอบ
อ่า
อืม
ร้อนน่าน่าจะร้อน
น้อยเผ็ดน้อย
น่าจะร้อน
อืม
อืมเป็นไง
อร่อย
อร่อย
อร่อยใส่กล้องมัน อร่อยใส่กล้องอยู่หน้าร้าน
ไหนชั้นไหน
กระเจี๊ยบอร่อยอ่ะ
เออช่วยช่วยกันหน่อยอ่ะ
ออกกระเจี๊ยบอร่อย นี่ไอ้นี่ร้อนชัวร์เอาไปต้มมา
ตัดดิ
อืม ใช้ได้
อืมวางไว้ก่อนร้อน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ให้เป็นทิพยวิมานแก่ใจเสื้อผ้าวิมานอ่าเดี๋ยวมีแบงค์ย่อยก็ติดให้ครับสิบสิบบาทยี่สิบบาทนะฮะต่อไปลูกสาวจะเรียนจบปริญญาสมบัติเป็นของ
ไปแล้ว
ใครสอนไม่ได้เรียนไม่จบผมสอนได้เรียนจบ ขอเป็นแท่นประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อิ่มท้องอิ่มใจอิ่มบุญกันขนาดนี้ หมาติดปีกก็ได้เดินทางกลับกรุงเทพกันโดยสวัสดิภาพแล้วครับ เป็นเมืองที่น่าประทับใจมากครับจันทบุรี ถ้ามีโอกาสจะไปเที่ยวอีก ส่วนทริปหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ